ได้ไปเก็บอัน แมงมันแหม
โอ้
ได้หลายหลายแหม
ครับ ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี
โอ้ย
FC ทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 23นะครับ มีนาคม
มีนาคมค่ะยิ้ม
ครับแต่ว่า <laughs> หน้าสิบ่มีอย่างน้อยนี่ครับเดือนมีนาอย่างน้อยหน้าสิบ่มี
อืม
นะครับเนาะ มื้อนี้แอดยิมก็ได้ออกมาวัดปูเททองหรือว่าวัดป่าบันเมิดครับมาเล่นน้ำสร้างเสยนะครับ ก็ลูกน้องเพิ่นก็ล่าลูกพี่เพิ่นไปเอาบุญนะครับ
ค่ะเป็นตัวแทนในแม่ครูเนาะยิ้มค่ะ
แม่นมื้อนี้ก็ <laughs> มาพอดีตามที่กิ่งสร้างเสยเพิ่นหยุดไปเฮ็ดห้วยพ่อเฒ่าเพิ่น2มื้อแล้วเด้ ให้พอทำเพราะว่าพอทำมันก็อยากได้หัวหลังบ้านเนาะก็ได้มีหัว ครับมื้อนี้แอดยิมก็เดาซุงมาหาสร้างเสยแบบบ่ได้โทรกัน <laughs> ครับว่าติดตามความฝันพอดีก็สร้างเสยก็นำกลมา
ค่ะ
ถามไอ้แม่ออกเพิ่นอยู่นี่แม่ออกคำวัดอยู่นี่เพิ่นว่าอันสร้างเพิ่นบ่ได้มา2มื้อแล้วว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นไปธุระ ครับบัดนี้เบิ่งได้ยิ้มมาจอดรถ <laughs> ที่แรกยิ้มก็ว่าสิถ่ายนี่ให้เพิ่นเบิ่งสร้างเสยขี่รถตามคนมาพอดี
ค่ะ
บ่แน่เนาะครับปู่อาจจะให้ตัวเลขน้ำความฝันสร้างเสยก็ได้งวดนี้
ค่ะเพราะว่าแม่ครูเขาติดงานดูค่ะ
ครับ ครับแม่ครู่ติดงานครับหมอลำเนาะครับเนาะครับผมไปติดตามฟัง สร้างเสยเนาะครับแต่งมุกผมไปครับสวัสดีครับสร้างเสยสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้พ่อนาโดนเป็นไงงวดเพิ่งนึงกันหมานบ่
ครับ พลาดแต้มหนึ่งว่ะเลขสามตัว
พลาดแต้มหนึ่ง ไอ้เป็นไงคือว่าพลาดแต้มหนึ่งแบบใดครับ
ซื้อ 553ไหม
ซื้อ553โอ้บัดนี้เลขมันออกตัวใด
พลาดแต้มหนึ่ง 65 563
563โอ้
กับ53
ครับเกือบมันเข้า3ตัวอีก
อืม
อันนี้ก็ซื้อน้ำความฝันเจ้าของคือเก่า
รถโอ้กันออกลอตเตอรี่นี่ได้คักเลยบางหันคิดแต้มเดียว
ครับ ครับผม ได้ยินข่าวว่า ฝันต้องวัดที่สร้างเสย
ครับฝันล่ะครับฝันตั้งแต่ผมวันที่17พู้นล่ะ
ฝันแต่วันที่ 17ครับฝันว่าจังไดครับ
งาน ฝันว่า แมงมันมันออกไหมมันออกขึ้นหลายโพดไปใส่ก็เหลียวเห็นแต่แมงมันไปเก็บเอาโอ้ได้หลาย
โอ
ไป้พ่นใดก็เห็น
ฝัน ว่าเจ้าของอยู่ไสครับนี่
ก็
ไปเห็นแมงมัน
แมงมันจะเห็นอยู่บ้านมั้ง
โอ้อยู่บ้าน
แม่น
อยู่บ้านเจ้าของบ้านของเสยนะ
แม่นมันเป็นโพ่นเป็นหยังเฮาไปเก็บเอาโพ่นใดก็ได้หลายไหม
ครับ พ่นใดก็ได้หลาย
ได้เก็บเอาเก็บเอาเลยล่ะ
ครับผม แล้วสร้างเสยว่าฝันว่าแบบนี้มันสิมีโชคบ่ครับ
ทุกเที่ยก็ว่ามันได้อยู่
ทุกเที่ยว่ามันได้อยู่
แม่นได้อยู่
คันฝันว่า
คันเห็นแมงนี่
คันฝันได้ว่าเห็นกับเห็นเกี่ยวกับแมง
ได้ ได้หยังเห็นได้อยู่
ได้ บัดนี้สร้างเสยมีตัวมักไว้บัดนี้
ไปมัก511
511
แม่นกับ53
กับ 53โอ้มัก53กับ511 11นี่แหละยิ้มคันได้ใส่หนีกันจนอายุงวดนี้
แม่น 511 11 11
ครับเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เรียนเป่าหลายบ่แน่แล้วเพราะไอ้สร้างเสยมามักมันอาจสิเข้าตามตูดก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผม ไอ้บัดนี้งานเฮาอยู่นี่เหลือหยังแหน่สร้างเสยครับที่สร้างเสยกิน
เหลือแต่ ทาสี
ทาสี
กับไล่ตุ่มลงมาแล้วก็อันนี้แล้วก็ไล่กระเบื้องออกมาเลย
โอ้ครับไล่ปูกระเบื้องล่าทาสีแล้วก็
เบื้องใส่หน้าต่าง พากันเฮ็ดอันนี้ละลืมพากันนับเสาไว้มือเลขออกลืมไหม
ครับกำแพงนี่ติ
กำแพงพากันนับเสาไว้มือเลขออกลืมไหม เฮ็ดแล้วแล้วเขาจึงตื่นแล้วพากันโซกันลืม
ติโอ้ลืมเสาหัว
ลืมไหม เสาหัวนี่ไหมเสากำแพงแก้ว
เสากำแพงแก้ว โอ้เสา
32ต้น
32ต้น เอ้ายิ้
<laughs> เริ่มขึ้นว่า <laughs> พากันโซกันเว้ากัน
มมา เอายิ้มมาก็ได้เว้ากันอยู่เด้กับสร้างเสยว่าเอ้า
ยังว่าล่ะ
เงินมาลงตัว30ตัวใดก็32พอดีเออได้ก็ได้เว้ากันอยู่ดิ
32 นั่นแหละสุดก้อนนั่นแหละรวดโอ้ยสนุก
ครับ <laughs>
แต่ว่าขั้นลักษณะนี้ ที่แรกว่าบัดนี้จะลืมดอกบัวกันละดอกบัว
โอ้ดอกบัวมีจักดอกครับบัดนี้
ทำเก้ากับเสาละ32คือกัน
อ้าวมันยังสิตามก้นมาอีกอยู่ติ
งานมีต่ำก้นไม่อีกอยู่
ดอกมีดอกบัวพร้อมตั้งอยู่บนหัวเสาบ่สร้างเสย
งานบนหัวเสาทุกต้นทุกต้นไปเลย
ทุกต้นเลยติ ครับเป็นกำแพงแก้วนะครับ แต่สาบเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เก็บ เยี่ยมเจียมมุมแล้วนี่ก็ไอ้
ไล่กระเบื้องออกมาผ้าสีออกมาให้ดันต่างจะจบเลย
ครับโอ้ครับผม
ไล่แบบอันนี้แล้วก็จะไล่กระเบื้องออกมาเลยบัด
ครับผม
กระเบื้องเก็บสีออกมาพร้อมเลย เพราะแต่อันนี้แล้ว มันสาน้ำเห็ดไล่
ครับติดไล่ยังเนาะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแล้วก็ปูกระเบื้องก็ไปเรื่อยๆเนาะ
เขาแบบพิมพ์แบบยัง
ครับอย่างสวยงามนะครับโดยบุญบารมีนะครับที่องค์ปู่ที่พระขาวปู่ตาครับได้ พาลูกหลานนะครับได้เฮ็ดได้สร้างครับ ก็สร้างเสยแล้วครับดูแลอยู่ทางนี้ นะครับ ฝันละติจะให้สร้างเสยเป็นธุระไปจุดธูปอยู่หน้าขอโชค
น้ำปูรีบ่
2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับเด้อน้ำปูรี่ให้
อยู่ไสมือแรงบ่
นี่ครับ มื้อแรง2 ทุ่มครึ่งครับสร้าง
ให้ข่อยมาจุดเล่นบ่
ครับสร้างเสยไปจุดเลยครับ
มือแรง สองทุ่มครึ่ง
แมนครับ2 ทุ่มครึ่ง ครับผู้ใดไปกับสร้างเสยก็ให้สามัคคีกันมื้อแรง ครับผม
อยู่นี่เห็นบ่
ครับอยู่นี่แหละครับสร้างเสยไปจุดเลยเดี๋ยวแอดยิมสิตามตูดไปดอก มีกาแฟบ่
จุดเดี๋ยวนี้จุดสองทุ่ม
จุบมื้อนี้แหละครับตอนนี้แหละแอดยิมสิขอ2 ทุ่มครึ่งให้ FC
ยิ้มมีแนวแปลกๆอยู่รถช่างเสยค่ะยิ้มอย่าลืมบอก
เดี๋ยวไปจุด
โอ้ย
FC นำ
เลยเนาะ
ฮะ
ไปจุดเลยเนาะ
จุดเลยครับจุดเลยครับครับมีแนวแปลกๆอยู่รถสร้างเสยนะครับเด้อ
ค่ะแอดยิ้ม
ไม่คือมันแมบมันแมบแล้วเนาะ
ที่เขา โอ้ยไปไข่จนแมบแล้วค่ะ
ครับแมบ
FC ค่ะ
ส่วนหนึ่งกับไข่ส่วนหนึ่งกับไข่เด้ ครับเอามันเห็นบ่ขึ้นมาจอดไว้ไข่อีกแล้ว
อืม
ครับมาจอดไว้ไข่อีกแล้วเดี๋ยวยิ้มมาซ้อมกันนะโอ้นั่นครับเห็นมาเนาะนั่นน่ะแตงโม อยู่หมองหลอด
ค่ะก็สิเอาให้เบิ่งเทละกล้องเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าทางทีมงานเขาก็ค่ะ มันสิมีโชคบ่เนาะว่าซั่นว่า
<laughs> ครับ
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแตงโมให้เบิ่งเทละ
ครับขี่รถกับบ่บินออกนี่ครับไก่ปลาติ
กล้องเนาะค่ะ
เดี๋ยวนี้เรายิ่งแล้วเราหัวแล้วบอกเรามาเบิ่ง
หมอบอยู่ขั้นสี่ของรถของช่างเสยเนาะค่ะให้ FC พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะเพราะว่าอยู่เลิกเนาะค่ะทางกล้องเขาก็จะส่องเข้าไปบ่เห็นค่ะ
เราก็จะเงินด้วยกันนี่เนาะ ครับ
ค่ะ ก็เป็นเอาให้โชคเลยเนาะค่ะ เพราะว่าไก่ก็อยู่ข้างในค่ะส่องบ่ค่อยเห็นค่ะ
เนี่ย เนี่ย
เอาเป็นทะเบียนเลยค่ะ
นี่จะเป็น80ว่าใครอยู่หม่องกลางๆ
ค่ะ
เออครับ80 90ครับ
ค่ะเฮาก็เสี่ยงโชค
<laughs> เยี่ยมกันด้วยกันนี่นะเนี่ย
ค่ะกับทะเบียนของช่างเฉยเนาะค่ะ แล้วก็รอฟังเนาะค่ะ ที่ช่างเฉยค่ะ ฝันความฝันของช่างเฉยพร้อมเนาะค่ะ
อยู่ได้จังไดติ
โอ้มันเป็นแบบ 11
อืมงวดนี้เนาะค่ะ511กับ53 เพราะว่าฝันว่าได้เก็บแมงมันเป็นกระคุเลย
กับ 53 ครับผม511กับ53เพิ่นสร้างเสยก่อน
สุดก่อนลงไปภาคกลาง
อืม
ฝันว่าเขาเอาง่ามาให้สองง่าไหม
โอ้ครับ
ง่ามาให้สองง่า ง่ามาให้สองง่าบัดนี้ก็โอ้ยข่อยก็ทุนนั่นก็ข่อยก็ทุ่มนึงๆแล้วซื้อยายไปได้พี่ลอตเตอรี่มีใส่เอาหมด
อืม
เออ
ช่วงนั้นออกอีเหลีย
ครับ
ค่ะ
กับอัน เขาจักจันมาให้สุดก่อนกับสองโตคือกัน
โอ้ก็ซื้อ11
ค่ะ
เป็นแม่งสุดนั้นก็ออกทั้งนึงคือกัน
ไงติ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสุด ก้อนๆหันก็ว่ามันได้อยู่นึงๆอยู่นี่ก็ว่ามันได้อยู่
โอ้ครับเป็นฟันเกี่ยวกับแม่งนี่11 สิมา
แม่น บัดนี้แม่งมันบ่เคยฝันลักษณะแบบนี้จักเที่ย
ครับ ครับกับว่าเนี่ยนะครับ
แต่ว่าคันนั้นช่วงไปเฮ็ดนาคอยู่ไสเนาะอยู่วัดอัน วัด ย่างบึงคืออิหยังหัวบึงหัวบึง
โอ้ ครับ
หัวบึง ไปเฮ็ดนาคให้เขาเจ้านาคน้อยดอกเขาเจ้าเขียนให้สุดนั้น932
ครับผม อืม
เจ้าของก็ค่าเฮ็ดงานเนาะ
ครับ
ให้เมียซื้อเขาซื้อมา300กว่าบาทได้แสนอยู่
โอ
<laughs> สุดนั้นก็ได้
้ ให้เกียยุกิซื้อให้
อ๋อ
เออ
โอ
ให้เขาซื้อ
้กระแสนแตก
แสนได้ช่วงนั้นก็ได้เบิด300กว่าบาท
เอ อว่า 300กว่า
เลข 3
โอ้ค่ะ
บาท
ตัวกับ2 ตัวถึง
สาธุสาธุค่ะ
ครับ
เบิดทั้งบนทั้งล่าง
เอ
ค่ะ
สุดนั้นก็ได้
อโชคไปโชคมันเนาะ
แม่น
ครับบัดนี้มามื้อนี้งวดนี้มาฝันเห็นแมงได้แมงไปเก็บแมงได้เต็มคุเต็มถัง
ได้แม่ แม่นแต่ว่าคันคิวข่อยฝันข่อยจะฝันหลังจากเลขออกข่อยจะฝันโลด
ครับ
อืม
อันนี้คือต่องวดเล่นบ่
แม่น ฮะ
อันนี้คือต่อฝันต่องวดเล่นบ่
แม่นแม่นบัดนานี่แล้วโลดบ่ฝันบ่หยังบัดนี้คนมาถามอย่าลืมเด้มันโดดเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มาถามลืมแล้วข่อยว่ามันลืมเด้
ครับอย่าลืมนะครับเด้อ FC
ค่ะก็คืองวดคือว่า32แหละมายิ้มที่ว่าเสา32อะ
ครับ เสา32บังเอิญมาไล่ลง32ยิ้มก็ลืมเหมือนกันเห็น
ก็ลืมค่ะ
เคยได้บอกกับยิ้มอยู่สุดก่อนนั่น
ค่ะ
แต่ว่า
ได้บอก
ค่ะ
ลงไว้อยู่ลงในนั้นไว้อยู่
อยู่นำกันอยู่เด้
<laughs> ได้เว้ากันครับเว้าอยู่หม่องหอโพลีนั่นแหละว่าเสา
ค่ะ
32 เด้อ 232
บังเอิญมา 32ต้นพอดี
ค่ะ
โดนลืม
สร้างเส ยก็ลืมยิ้มก็ลืม
ค่ะ
ครับ ครับนี่แหละครับคืองวดนี่แหละอย่าลืมเด้อ FC หยิบไว้
ค่ะค่ะหยิบไว้เลยค่ะจั่งสิบ่ลืมเนาะค่ะ
แมนไปหยิบลอตเตอรี่ไว้511กับ 53ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
สร้างเสยเพิ่นว่าคันเพิ่นฝันเห็นได้แมงได้ของนี่เลขสิมัก มาเป่ามาตอง
ค่ะ
ครับก็คือสร้างเสยยิ้มก็เลยถามว่าคันฝันลักษณะนี้มันสิมาตัวใด11ว่าซั่นว่าเพิ่นเคยได้โชคย้อน 11เนาะ
อืมค่ะ11
เคยแสนแตกย้อน11 ครับขอขอบคุณสร้างเสยอะไรครับสิไปเบิ่ง
ค่ะ
ครับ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 
เลขธูปก่อนครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
ับสวัสดีครับ
ค่ะ
แบบว่า มองอันนั้นเผา
ค่ะช่างเฉยไปไสเนาะค่ะรถจอดไสไอ้ไก่ตัวนี้ก็ไปพร้อมเนาะค่ะ
มันมาไอ้มาใครมาบอกจากเทื่อละสร้างเสยนี่
ไม่ได้เห็นนี่แหล้ว
พี่
ไม่ได้เห็น
ไปเที่ยวไสก็ได้ไปไกลก็โม
อืม
ไม่ได้เห็น ตัวเทียเขาก็บ่ใครสังเกตเนาะ
อืม
อ๋อมันไกลมาแต่ไสมาอยู่นี่ไกลมันคือมาแต่วัดเถอะเลยไปส่องเบิ่ง
ครับ
ก็ได้เห็นไข่สองหน่วยอยู่ใน
โอ้เลี้ยงเอารถ ขอปูเลี้ยงเอารถมันอยากไปอยู่นำ เลี้ยงไว้บ้าน
มันอยู่หันก็สิปล่อยไปหันแหล้วคันมันฟักอยู่นี่ออกก็สิปล่อย
ครับ
ค่ะงวดนี้มีโตมัก
ไปนี่แหล้ว
อยากไปอยู่นำ
คัก
ครับเป็นแนวทางมาแรงกันเลยเด้อหั่น
ค่ะ
ครับแนวทางตากับเขาวกับน้ำมาแรง
ค่ะ
โอ้สร้างเสือสีมาทำงานถาลูกน้องเพราะว่าช่วง
ค่ะเป็นองค์พญานาคเนาะค่ะหนึ่งเศียรเนาะค่ะเป็น ค่ะคู่หนึ่งค่ะยื่น หน้าองค์พระมหาเจดีย์
แล้ว ตัวหนึ่งว่าตัวความ <laughs> เดี๋ยว มารุ่นตัวที่สามนะครับปูสิชัดๆจะปูเด้อ
ค่ะจังไดก็ขอบุญขอบคุณเนาะค่ะ FC ที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเพราะว่าแอดยิมหรือว่าแตงโมน้องไอจะลงคลิปใดค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทาง ทีมงานหรือว่าทางช่องเฮาตลอดค่ะแล้วก็
ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่า
ค่ะ เอาค่ะ ตัวหยังน้อบัดนี้ค่ะ FC เฮาค่ะพินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะ
ขออนุญาตปูเด้อ ครับเบิ่งกันนะครับเด้อ เห็นบ่
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรเนาะค่ะ จากปุรีเฮาค่ะมื้อนี้ ค่ะช่วงนี้กำลังตั้งกล้องให้ FC เบิ่ง
สาธุสาธุครับผม
เลขธูปเนาะค่ะกล้องอาจจะบ่นิ่งปานใดค่ะ
FC เห็นตัวใดครับเด้มันแม่นลานใหญ่เด้
<laughs>
ครับเป็นลานน้อย ครับมันแม่นลานใหญ่ ลานใหญ่ก็คือมืออื่นมันบ่แตงโม
ค่ะได้สามตัวแล้วบ่ยิ้ม
ครับสามตัวมาแล้วนะครับเด้อ
ค่ะ
โอ้ตัวแรกตัวใดเนาะ FC เบิ่งซอยกันเด้อ ครับผม ตัวแรกเป็นตัวใด
ค่ะปู่เฮาเล่นลีลาจักหน่อยค่ะ
ครับแต่ว่าหนึ่งชัดเจนเนาะแตงโม หนึ่งชัดเจนดีครับ ตัวที่สองว่ามันเป็นเลขสาม แต่ว่าตัวแรกนี่เบิ่งบอกเลย ครับ กำลังไหมลงอย่างเร็วเลย13แตงโม แต่ตัวที่แรกเป็น ตัวใดบุกิมกับเบิ่งบ่ออกคือกัน FC ของ SI เห็นบ่ ครับสาธุสาธุนำกันนะครับเด้อ ครับ สาธุสาธุ
คันได้เลขธูปแล้วก็อย่าลืมบ้านเลขที่ของปู่ลีเราเด้อค่ะ
นะครับ เดี๋ยวได้ยิ้มให้เบิ่งนะครับ บ้านเลขที่970นะครับเด้อเพราะว่าเมื่อมื้อนี้มาบ้านเลขที่ปุรีเด้ ครับบ้านเลขที่970
ค่ะ บางเที่ยบางที่เนาะค่ะ กล้องเราค่ะ หลาย ค่ะ แตงโมส่องให้เบิ่งใกล้ๆเนาะสำหรับเลขธูปที่พระช่างเฉย ขอโชคจากปู่ลีให้ FC มื้อนี้ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับ FC ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะ เลขธูปก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นแค่แนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
มื้อนี้สร้างเฉยสร้างเฉยคนจุดนะครับเด้อพอดีสร้างเฉยมาพอดี
ค่ะช่างเฉยจุดเองเลยค่ะ ขอโชคให้ FC ว่าซั่นว่า ค่ะขอบคุญขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์หรือว่าเลขธูปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางเลขธูปของช่างเฉยแล้วก็ เลขทะเบียนรถของช่างเฉยที่ไกลไปไคอยู่เนาะค่ะ9803ประมาณนี้แหละค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ